สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ค่ะก็ สวัสดีนะคะแล้วก็เรียนพี่สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ จากกรณีข่าวเมื่อวานนะคะที่ท่านหัวหน้าพรรคดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนได้มีข่าวว่าได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็พี่ๆท่านน่าจะทราบจากสื่อออนไลน์ไปแล้วบ้าง วันนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยอยากจะเป็นการ แถลงนะคะเพราะว่าถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ก็เลยต้องการให้เกิดความชัดเจนวันนี้ก็เลยเรียนเชิญทุกท่านมาเพื่อชี้แจงนะคะถึงความชัดเจนในเรื่องนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่า ท่านหัวหน้าพรรคนะคะท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยได้มีการยื่นใบลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเรียบร้อยแล้วโดยมอบให้ท่านประมวลพงษ์ถาวราเดชนะคะประธานสสแล้วก็รองหัวหน้าพรรคดำเนินการปฏิบัติหน้าที่รักษาการหัวหน้าแทนตามข้อบังคับพรรค โดยท่านให้เหตุผลนะคะในการลาออกครั้งนี้ว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพซึ่ง เกรงว่าไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ทางพรรคเนี่ยก็จะดำเนินการตาม ระเบียบต่อไปตามข้อบังคับพรรคว่าจะต้องมีการจัดประชุมใหญ่เลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ขึ้นมาภายใน 60 วันค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการชี้แจง รายละเอียดทั้งหมดในความชัดเจนค่ะ
แต่นอกจากปัญหาสุขภาพแล้วเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวว่ามันอาจจะเป็นการขัดแย้งภายในระหว่างหัวหน้ากับเลขาหรือกับสสในพรรคด้วยอะค่ะ
กับหัวหน้ากับเลขาคิดว่าไม่น่าใช่นะคะเพราะทั้งสองท่านก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วแล้วก็ เร็วๆนี้ที่ผ่านมาค่ะก็ยังมีการไปทานข้าวทานอะไรด้วยกันก็ดิฉันอยู่ในเหตุการณ์ก็ยังเห็นเป็นปกตินะคะทั้งสองท่านพี่น้องกันไม่น่าจะใช่สาเหตุค่ะ
ท่านประมวลแจ้งอย่างคะว่าจะนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคเมื่อไหร่เพื่อเตรียมการจัดเลือกตั้ง
ต้องเรียนว่ายังค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้กระทันหันนะคะเหตุการณ์เพราะว่าก็ในพรรคก็ไม่มีใครทราบว่าท่านหัวหน้าพรรคได้ไปยื่น ใบลาออกนะคะ
ท่านไม่พูดคุยกับใครเลยเหรอคะอยู่ดีๆก็ไปยื่น หรือว่ามันเป็นปัญหาที่นอกเหนือจากสุขภาพ
คืออย่างนี้ครับ มันเป็นจังหวะที่ มันมีการ ตั้งรัฐบาลขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องวิกฤตทางการเมืองของประเทศอันหนึ่ง หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าพวกเราก็เบาๆลงเพราะว่าเรื่องมันจบหมดแล้วนะครับก็ไม่ได้พูดคุยกัน แล้วก็ทางผมเองทางพรรคเองเนี่ยก็จะมาดูเรื่องของการเตรียมการเลือกตั้งเพราะว่า ทาง พรรคภูมิใจไทยกับพรรค ประชาชนเนี่ยเขาตกลงกันไว้ว่าจะให้มีการเลือกตั้งภายใน4 เดือนเราก็เตรียมการเลือกตั้งของเราก็ไม่ได้คุยกันจนกระทั่งมาถึงวันศุกร์ มาทราบข่าวอีกทีก็ได้เห็นเอกสารนะครับเป็นเรื่องเป็นเท่านั้นเองก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันเพราะว่ายุ่งๆกันอยู่
แล้วหัวเรือใหญ่ออกไปแบบนี้มันจะสร้างแรงกระเพื่อมภายในพรรคแล้วมันจะเตรียมการเลือกตั้งทันไหมคะใน4 เดือนนี้ค่ะ
พอดีทันครับเพราะว่าพอดีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราเลือกตั้งหัวหน้าพรรคกันมาก็ตั้ง หลายคนแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ทางพรรคก็เตรียมความพร้อมไว้พอสมควรครับ
การลาออกนี้เสียกำลังใจหรือตกใจไหมคะเพราะค่อนข้างกระทันหันและท่านก็ไม่ได้บอกใครด้วย
ก็ คงเป็นเรื่องปกตินะครับจะถามว่า เสียกำลังใจไหมก็ เราก็รู้สึก นิดนึงนะครับแต่ว่าหมดกำลังใจเนี่ยไม่มีครับเพราะว่าเราก็ถือว่า ทุกคนเนี่ยยึดพรรคเป็นหลักอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ คนที่จะ มาบริหารงานต่อเนี่ยก็จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งครับ
เป็นการลาออกเพื่อล้างไพ่หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
จากที่ได้มีโอกาสคุยกับท่านหัวหน้านะคะก็เรียนถามท่านท่านก็ เล่าให้ฟังตามตรงนะคะว่าท่านมีปัญหาด้านสุขภาพจริงๆค่ะในส่วนนี้ก็เกรงว่าพอใกล้เลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวอาจจะทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้เต็มความสามารถ ท่านก็เลย ตัดสินใจที่จะลาออก ก่อนการเลือกตั้งค่ะ
อย่างเหมือนกระแสโซเชียลเองก็บอกว่าถ้าเป็นการล้างไพ่จริงๆเนี่ยเลือดเก่าอาจจะกลับมาทำให้เรียกศรัทธาพรรค ได้มากขึ้นกว่าเดิม
จริงๆวันนี้ไม่ว่าจะเลือดเก่าเลือดใหม่นะคะต้องบอกว่าลาออก ก่อนการเลือกตั้งค่ะ
อย่างเหมือนกระแสโซเชียลเองก็บอกว่าถ้าเป็นการล้างไพ่จริงๆเนี่ยเลือดเก่าอาจจะกลับมาทำให้เรียกศรัทธาพรรค ได้มากขึ้นกว่าเดิม
จริงๆวันนี้ไม่ว่าจะเลือดเก่าเลือดใหม่นะคะต้องบอกว่า พรรคประชาธิปัตย์อะค่ะมีคนดีๆมีคนมีความสามารถยิ่งเป็นเรื่องดีซะอีกที่คนเก่าๆหรือคนใหม่ๆก็แล้วแต่เนี่ยเดินเข้าพรรค มาช่วยกันฟื้นฟูหรือแม้กระทั่ง นำทัพหรือว่าดำเนินพรรคดำเนินการ ก้าวหน้าไปข้างหน้าค่ะยิ่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
กรณีของคนที่ลาออกไปแล้วแล้วจะกลับเข้ามาจะมาลงสมมติจะมาชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยค่ะสามารถเข้ามาได้เลยไหมคะหรือว่าต้องมีติดข้อบังคับพรรคตรงไหนหรือเปล่า
ในกรณีของ คนที่จะออกที่ออกไปแล้วนะครับแล้วก็จะกลับเข้ามาเนี่ยก็ต้องทำตามกระบวนการนะครับก็คือว่าต้องมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คิดว่าก็อยู่ในกระบวนการครับเมื่อเป็นสมาชิกพรรคแล้วก็มีสิทธิ์
คนที่ออกไปแล้ว
ทุกอย่างที่จะดำเนินการหรือจะลงสมัครครับ
ติดเงื่อนไขต้องเป็นสมาชิกก่อน5 ปีหรือเปล่าคะ
เงื่อนไข
เหมือนเคยมีในอดีตที่เคยมีปัญหาเรื่องกรณีของ
มาดามเดีย
ดรเอกับมาดามเดียตอนนู้นอ่ะ
โอเคตอนนี้เหลือ2ปี
ออก2 ปี
ฮะตอนนี้เหลือ2ปี เฉพาะคนที่จะลงสมัครเป็นกรรมการบริหารพรรคนะครับ จะมี2เงื่อนไขก็คือ1เนี่ย ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า20ปีบริบูรณ์นะครับและ2เนี่ยก็คือต้องเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า2ปีติดต่อกันครับ
ตอนนี้เหมือนมีคนมองไปถึงชื่อของคุณอภิสิทธิ์หรือว่าคุณกรณ์จาติกะวณิชเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีไหมคะหรือว่าต้องคุยกันในกรรมการ
อันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของ ที่ประชุมใหญ่ นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทางเราเนี่ยเราก็รอให้มีการประชุมใหญ่ซึ่งจะต้องจัดภายใน60วันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีใครเสนอชื่อบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับก็ต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งครับซึ่งก็เป็นที่เรื่องของที่ประชุมนะครับ เราอาจจะตอบแทนไม่ได้
กังวลสสจะไหลออกช่วงใกล้เลือกตั้งเพื่อไปสังกัดพรรคอื่นไหมคะเพราะว่าความปัญหาภายในของพรรคเนี้ย
เป็นเรื่องกังวลทุกสมัยเพราะว่าในทุกๆพรรคก็คล้ายๆกันนะครับเวลาใกล้ๆเลือกตั้งเขาก็จะมีสสไหลออกบ้างแล้วก็มีคนเข้ามาสมัครใหม่บ้างครับ อันนี้เป็นประสบการณ์มา70กว่าปีแล้วมั้ง
ล่าสุดคุณเทพไทครับผมอดีตสมาชิกพรรคโพสต์ว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ยึดอุดมการณ์จะไม่มีวันตาย แล้วก็เรียกร้องให้คุณชวนกับอดีตแคนดิเดตของหัวหน้าพรรคกลับมาครับ ตรงนี้มองยังไงบ้างฮะ
ก็ตามที่บอกนะครับว่า ในส่วนของ ที่กรุงเทพไทยเนี่ยได้วิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยกรุงเทพไทย ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยการวิเคราะห์ของกรุงเทพไทยเนี่ยถือว่าเป็นการวิเคราะห์ของคนนอกครับ
กรณีที่ต้องเงื่อนไขเป็นสมาชิก2 ปีเนี่ยค่ะมันสามารถยกเว้นได้ไหมคะในที่ประชุมให้ออกมาลงมติยกเว้นได้ไหมคะ
ได้ครับได้ก็ เหมือนกับกรณีของ ดร.เอนะครับ <coughs> แล้วก็ของ ทางมาดามเดีย ก็ถ้าที่ประชุมขอให้ยกเว้นข้อบังคับเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ
อย่างเร็วที่สุดเนี่ยเราจะสามารถกำหนดคร่าวๆเป็นรูปเป็นร่างเพื่อที่จะกำหนดวันเลือกได้ภายในกี่สัปดาห์คะ
ต้องให้กรรมการบริหารพรรคต้องให้กรรมการบริหารพรรคเป็นคนกำหนดครับแต่ว่าเชื่อว่านะครับน่าจะเป็น ในเร็ววันนะครับ ในส่วนของ สำนักงานเลขาเนี่ยที่ผมเป็นผู้อำนวยการอยู่เนี่ยเราก็เตรียมขาเนี่ยที่ผมเป็นผู้อำนวยการอยู่เนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมไว้ ค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับ
มีท่านอื่นไหมคะ
ไม่
ไม่มี
มีอะไรอยากฝากอีกไหมครับ
อะไรนะคะ
มีอะไรอยากฝากอีกไหมครับ
มีอะไรอยากฝากไหม
อย่างนี้นะครับก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตนะครับอยากให้กำลังใจสมาชิกพรรคทุกคนนะครับว่า พวกเราที่ยังอยู่ในพรรครวมไปถึง ในอนาคตที่จะมี ใครที่เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเนี่ย จะร่วมกันยึดในอุดมการณ์เดิมนะครับแล้วก็จะเดินหน้าทำงานนะครับเพื่อประเทศชาติต่อไปครับไม่ต้องกังวลนะครับ
อันนี้เตรียมตัวในเรื่องของการเลือกตั้งสสแล้วในส่วนของผู้ว่ากทมเองค่ะทางพรรคมีความคืบหน้าหรือว่าจะส่งหรือไม่ส่ง
อันนี้ต้องให้ทาง
ทางหน่วยทางฝ่ายกทม
ท่านรองภาคกทมนะครับได้เป็นผู้ดำเนินการแต่ก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับสามารถที่จะส่งได้ครับ
ขอบคุณค่ะ